ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง โยนทิ้งเลย สิ่งอัปมงคลแบบนี้ไม่ควรมีไว้ในรถ เพราะเชื่อกันว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้จากที่เคยได้ลองทำมาแล้ว ก็ปรากฏว่าชีวิตมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา เป็นที่น่าแปลกประหลาดใจยิ่งนัก ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ ถ้าพูดถึงของที่มีติดรถยนต์ หลายคนคงนึกถึงสิ่งของมงคลต่างๆ หรือของนำโชคที่นิยมติดในรถยนต์ไว้ เพื่อความเป็นสิริมงคลใช่ไหมครับ แต่รู้หรือไม่ว่าของบางอย่างที่อยู่ในรถนั้นก็อาจนำมาซึ่งความโชคร้ายแก่เจ้าของรถได้เช่นกัน วันนี้ทางเราจึงได้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งอัปมงคลในรถที่ไม่ควรมีไว้ในรถมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ลองมาดูกันเลยครับ สิ่งแรกก็คือ สิ่งของที่เจ้าของได้เสียชีวิตไปแล้ว หลายคนนิยมนำสิ่งของที่เจ้าของเสียชีวิตแล้วมาไว้ในรถเพื่อเป็นที่ระลึก หรือใช้เพื่อคุ้มครองและความเป็นสิริมงคล เช่นสร้อยคอ กำไล เครื่องประดับ ตุ๊กตา และอื่นๆอีกมากมาย แต่รู้หรือไม่ว่า การนำสิ่งของที่เจ้าของเสียชีวิตไปแล้ว มาไว้ในรถ เป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะในรถยนต์เป็นที่คับแคบ อากาศไม่ถ่ายเท และมีความเชื่อว่าทำให้ร้อนรุ่ม อยู่ไม่เป็นสุข ทางที่ดีควรเก็บของดังกล่าวไว้ในที่เย็นๆ เช่นห้องนอน ห้องพระ เป็นต้น สิ่งที่สอง นั่นก็คือ นาฬิกาตาย ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว นาฬิกาตายนั้น หมายถึงความตาย หรือการหมดอายุขัย ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุว่าเราไม่ควรมีนาฬิกาตายอยู่ในรถยนต์ เพราะเป็นสิ่งของที่แสดงถึงการเสียชีวิต เป็นของอัปมงคลอย่างยิ่ง และมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุรุนแรง ระหว่างการขับขี่ที่ทำให้ได้รับอันตรายร้ายแรงนั่นเอง มาต่อกันที่สิ่งของที่สามที่ไม่ควรมีไว้ในรถกันเลยนะครับ นั่นก็คือ กระจกร้าว รู้หรือไม่ว่ากระจกรถยนต์ร้าว นอกจากจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่แย่ลงแล้ว ยังถือเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคล เพราะตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว รถยนต์ที่มีกระจกร้าว ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้ารถ กระจกหลัง หรือกระจกมองข้าง จะส่งผลถึงความสัมพันธ์ของเจ้าของรถ อาจเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวได้ อย่างไรแล้ว หากท่านใดสังเกตเห็นว่า กระจกรถยนต์ร้าว หรือกระจกแตก ท่านควรนำไปเปลี่ยนกระจกรถยนต์ให้เร็วที่สุดนะครับ สิ่งของอัปมงคลที่สี่นั่นก็คือ เหรียญที่ร่วงในรถยนต์ หลายคนที่ต้องใช้รถยนต์ในการค้าขาย หรือต้องจ่ายค่าทางด่วนเป็นประจำ อาจมีบางครั้งที่ในรถยนต์มีเศษเหรียญตกอยู่ตามพื้นรถ หรือตามซอกหลืบต่างๆ ซึ่งการที่มีเหรียญตกอยู่ตามซอกหลืบนั้นๆ ถือเป็นสิ่งอัปมงคล ทำให้เจ้าของรถไม่สามารถเก็บเงินได้ เก็บเงินไม่อยู่ เงินทองรั่วไหลตลอดเวลา และไม่ว่าจะทำงาน ค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัว ก็จะมีแต่อุปสรรค ไม่เคยราบรื่นเลย สิ่งของอัปมงคลข้อที่ห้า นั่นก็คือ พวงมาลัยดอกไม้ที่แห้งแล้ว เชื่อกันว่าผู้ขับขี่รถยนต์ส่วนใหญ่ นิยมนำพวงมาลัยมาไหว้แม่ย่านางประจำรถยนต์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง ปกปักรักษารถยนต์ของเรา เพื่อความเป็นสิริมงคล หรือเพื่อขอพรให้เดินทางปลอดภัย ไร้อุปสรรค แต่หลายคนก็มักปล่อยพวงมาลัยทิ้งไว้ จนเหี่ยวเฉา หรือแห้งกรอบคารถ ซึ่งทำให้กลายเป็นของอัปมงคลไปได้ โดยอาจสร้างความรำคาญในการเดินทาง ไม่ราบรื่น อีกทั้งยังเป็นแหล่งสะสมฝุ่น หรือเชื้อโรคในรถยนต์อีกด้วย ทางที่ดี หากดอกไม้ในพวงมาลัย เริ่มเหี่ยวเฉา ให้รีบเปลี่ยนพวงใหม่ หรือนำออกจากรถทันทีนะครับ และนี่ก็คือสิ่งของอัปมงคลที่ไม่ควรมีไว้ในรถ อย่างไรแล้ว ท่านทั้งหลาย ลองสังเกตกันดูสิว่า ในรถยนต์ของท่านมีสิ่งของเหล่านี้อยู่หรือไม่ ถ้าหากว่ามีแนะนำให้รีบเอาออกจากรถโดยด่วน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากความเชื่อดังกล่าวแล้ว นั่นก็คือ ควรขับขี่รถอย่างปลอดภัย ไม่ประมาท เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ และถ้าให้ดีควรหมั่นไหว้แม่ย่านางในรถด้วย ซึ่งการไหว้แม่ย่านางรถสำหรับคนไทยนั้น นับเป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่โบราณแล้ว เพราะเชื่อกันว่าท่านสถิตอยู่ในยานพาหนะทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นรถหรือเรือ เครื่องบิน และแน่นอนสำหรับคนที่เพิ่งจะถอยรถใหม่ ป้ายแดงมาหมาดๆก็คงหนีไม่พ้น จะต้องเสริมความมงคลด้วยการไหว้แม่ย่านางรถกัน แต่ขอบอกเลยว่า การไหว้แม่ย่านางรถนั้น ล้วนเป็นเรื่องที่ตั้งอยู่บนความเชื่อส่วนบุคคล การที่เราจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุนั้น ก็อยู่ที่ความไม่ประมาทของตัวเราเองด้วย แต่สำหรับคนไทยแล้ว เรื่องจิตใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ใครที่อยากจะรู้ว่าไหว้แม่ย่านางรถใช้อะไรบ้าง พิธีการเป็นแบบไหน เรามาดูกันเลยครับ ถามว่าการไหว้แม่ย่านางรถนั้นต้องใช้อะไรบ้าง ก็ต้องขอบอกว่าความเชื่อในแต่ละภูมิภาคไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นของไหว้แม่ย่านางรถก็มีความแตกต่างกันไปเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับธรรมเนียมของท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งของที่นิยมนำมาไหว้นั้นก็จะมีดังนี้ หนึ่ง ผลไม้เพื่อไหว้แม่ย่านาง ทั้งหมดห้าอย่าง โดยมีกล้วยน้ำว้าสุกสองหวี และผลไม้อย่างอื่นอีกสี่อย่าง สอง ขนมมงคล ไหว้แม่ย่านางรถ เช่นขนมถ้วยฟู สาลี และขนมเทียน สาม ชุดหมากพลู ยาเส้นสีฟันสามคำ ชุดไหว้แม่ย่านางรถ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายมาลัยดอกไม้ตามตลาดทั่วไป สี่ น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว ห้า ยาสูบสามมวน หก ข้าวสารหนึ่งถ้วย และเจ็ด ธูปเก้าดอก เมื่อเราเตรียมของครบแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนพิธีไหว้แม่ย่านางรถ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองภัย ให้แก่รถยนต์คันโปรดของเรานั่นเอง จะมีขั้นตอนอะไรบ้างนั้น เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ในตอนเช้าตรู่ให้ทุกคนเตรียมของไหว้ไว้บนโต๊ะหรือบนหน้ารถ พร้อมทำพิธี จากนั้นก็สตาร์ทรถยนต์ และอย่าลืม บีบแตรสามครั้ง เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย และความเป็นสิริมงคลด้วยนะ จากนั้นจุดธูปจำนวนเก้าดอก บอกถวายเฉพาะแม่ย่านางรถอย่างเดียวเท่านั้น จากนั้นให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถาถวายของไหว้แม่ย่านางรถ โดยให้ว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วัตถุทานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินนัง วัตถุทานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ตาติยัมปิ สุทินนัง วัตถุทานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ เมื่อกล่าวคำถวายของไหว้แม่ย่านางรถจบแล้ว ให้กล่าวต่อไปว่า ลูกขอถวายสิ่งของเหล่านี้แก่แม่ย่านางรถ ขอท่านจงรับ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ลูกทั้งหลายเถิด สาธุ จากนั้นให้อธิษฐานสิ่งที่อยากได้รับ หรือพูดในสิ่งที่ดีๆ เช่น ให้ทำมาค้าขาย ให้เงินไหลกอง ให้ทองไหลมา แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกการเดินทาง เป็นต้น และรอประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นจุดยาสูบสามมวนให้เจ้าที่ และรอประมาณสามนาที จากนั้นให้ท่านทั้งหลายมากล่าวคำลา โดยให้ว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอลาสิ่งของเหล่านี้ให้เป็นทานต่อไป เพื่อเป็นยารักษาโรค อย่าให้เกิดโทษเลย นะเสสัง มังคลา ยาจามะ เป็นอันว่าเสร็จพิธี สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่อง ที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ